พุทธศาสนสุภาษิต สัทธาเทวมนุสสานัง พระศาสดาเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย รัตนะสามอย่างคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หนึ่ง ท่านผู้สอนให้ประชุมชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจตามพระธรรมวินัย ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อพระพุทธเจ้า สอง พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่านชื่อพระธรรม สาม หมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้ว ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยชื่อพระสงฆ์ อธิบาย รัตนะแปลว่าแก้ว เป็นแก้วมีค่า เป็นแก้วประเสริฐ เป็นแก้ววิเศษ เช่นรัตนชาติ มีหลายสี มีทับทิม เพชรมรกตเป็นต้น รัตนะสามอย่างหมายถึงแก้ววิเศษทั้งสามดวง คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นแก้ววิเศษนำบุคคลให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ คุณของรัตนะสามอย่าง หนึ่ง พระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้ตามด้วย สอง พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติตามไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว สาม พระสงฆ์ปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว และสอนผู้อื่นให้รู้ตามด้วย อธิบาย คุณของพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เรียกว่าคุณของรัตนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ด้วยพระองค์เองก่อนแล้วจึงสอนผู้อื่นให้รู้ตามด้วย ในเบื้องต้นแห่งการตรัสรู้พระพุทธเจ้าทรงสอนพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า มีโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ และพยสะกับสหายให้รู้ตาม และพระองค์ทรงสั่งสอนพุทธบริษัทสี่ต่อมาอีก สี่สิบห้า ปี จนถึงวันปรินิพพาน พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนั้นคือห้ามไม่ให้ทำความชั่วทั้งปวง ให้ทำแต่ความดี และให้ทำใจให้ผ่องใสเป็นต้น เป็นการสอนให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อประพฤติตามก็ย่อมรักษาผู้ประพฤตินั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ให้สอนภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาให้ทำตามด้วย ในเบื้องต้นภิกษุหกสิบรูปแยกย้ายกันออกไปสอนประชาชน และต่อมาพระสงฆ์รูปอื่นก็ปฏิบัติเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันนี้ ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์จึงนับว่าเป็นผู้มีคุณแก่โลก สมควรกราบไหว้บูชา ดังบทพุทธศาสนสุภาษิตว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลอย่างสูงสุด แนวปัญหาถามตอบ ปัญหานักธรรมชั้นตรีที่เกี่ยวเนื่องกับรัตนะสามประการ หนึ่งถามว่ารัตนะสามอย่างคืออะไร รัตนะที่สองได้แก่อะไร และมีคุณอย่างไร ตอบรัตนะสามอย่างคือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ รัตนะที่สองคือพระธรรมรัตนะได้แก่พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีคุณอย่างนี้คือย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว สองถามว่าพระสงฆ์ในรัตนตรัยได้แก่อะไร มีคุณอย่างไร ตอบพระสงฆ์ในพระรัตนตรัยได้แก่หมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้วปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย มีคุณอย่างนี้คือ พระสงฆ์ปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและสอนผู้อื่นให้กระทำตามด้วย สามถามว่าพระรัตนตรัยมีอะไรบ้าง รัตนะที่หนึ่งหมายถึงใครจงอธิบาย ตอบ พระรัตนตรัยมีสามอย่างคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รัตนะที่หนึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้า ได้แก่ท่านผู้สอนให้ประชุมชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ตามพระธรรมวินัยที่ท่านเรียกว่าพระพุทธศาสนา สี่ถามว่า รัตนะสามนั้นมีคุณอย่างไรบ้าง ตอบรัตนะสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีคุณอย่างนี้คือ หนึ่งพระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้ตาม สองพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว สามพระสงฆ์ปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สอนผู้อื่นให้กระทำตาม ห้า ถามว่า พระรัตนตรัยกับไตรสรณคม เป็นอย่างเดียวกันหรือต่างกันอย่างไร ตอบ พระรัตนตรัยกับไตรสรณคมต่างกัน พระรัตนตรัยได้แก่หมวดสามแห่งรัตนะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ส่วน ไตรสรณคมได้แก่การถึงการเข้าถึงการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ การเปล่งวาจาถึงรัตนะสามเป็นที่พึ่ง จัดเป็นไตรสรณคม หกถามว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือใคร รวมเรียกว่าอย่างไร และไตรสรณคมคืออะไร ตอบ ท่านผู้สอนประชุมชนให้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจตามพระธรรมวินัย ที่ท่านเรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าชื่อว่าพระธรรม หมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยชื่อว่าพระสงฆ์ ทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามอย่างนี้รวมเรียกว่าพระรัตนตรัย ไตรสรณคมคือการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก โดยเปล่งวาจากล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิฏฐิตัง